สวัสดีครับอยู่กับผมเตภูมิวันนี้เรามาเล่นเกม Roblox ใน map เอออะไรนะ mobile Attack on Titan สำหรับ mobile นี่แหละซึ่งผมได้เล่นไปก่อนทำให้ มือตาแบบนี้ และตรงนั้นคือไททันของใครก็ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าทำไงเหมือนกันเนี่ย โอ้จีสโอ้ว้าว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 เดี๋ยวอย่า lag อย่า lag เอาไททัน อู้ไม่อยากไททันเหมือนกันนะเอาไททันเอเลนก่อนแล้วกัน ก็น่าจะเหมือนกันนะ ดีชาอะไรพวกเนี้ย กด F แปลงร่างโอ้โห อู้ว้าวมาดิเอเลน เดี๋ยวเดี๋ยวตัวกระพริบโคตรเท่ โมเดลโคตรสวยอ่ะเป็นหนึ่งแบบนั้นที่โมเดลสวย เพราะผมเคยมี Attack on Titan แบบหนึ่ง แต่ว่าส่วนใหญ่แบบ Attack on Titan มันจะเล่นบนคอมเงี้ยนี่ทำทำมาจากเกือบทำมาแบบมือถือเลยอะแบบสำหรับเล่นในมือถืออะ โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าว อ้าวมาดิ กดตัว Z กดตอนได้เปรียบตัว Z เอาหมัดหมัดหมัดแข็งอะหมัดแข็งรู้จักไหมตัว Z อะหมัดแข็งอะ กด Z แล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วย เออ อ้าวหาย มืดมืดแมปแมปที่โมเดลสวยๆจะเป็นอย่างนี้หมดเลยอะไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน มีการปรับกราฟิกให้มันต่ำลงกว่านี้ไหมเนี่ย เดี๋ยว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  เอาดิ ผมเห็นเพื่อนแปลงร่างไททันเอเลนตอนที่มันแบบช่วยมิกาสะกับอามินอะซีซั่นไหนนะ สองหรือหนึ่งวะจำไม่ได้แล้วอะเอาขึ้นภาพให้ดู โอเค ต่อไป Warhammer ตัวอะไรอ่ะ ผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อู้ มาดิ เอาแล้ว นี่เป็นผู้หญิงใช่ไหม อ๋อฝันอืม เอาดิมาดิเอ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 าดิ มาดิมาดิ ไปไหนชิปด้วยไอ้ปุ่มล็อกก็คือปุ่มชิปนะครับในมือถือ บางคนอาจจะมีบางคนอาจจะไม่มีนะ แต่ผมว่าหลายคนก็น่าจะมีนะ อืมเอาดิเอาดิมาดิ เอาไม่สู้เหรอไม่สู้เหรอฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวแซด อ๋อตัวแซดเป็นหนามโอเคเลยอุ้ยปาหินได้ด้วยเหรอ อ๋อไอ้นี่นี่นี่คือข้างในตัวผมใช่ไหม ไหนวะเนี่ย ลงมาดิ ว่าผมไปทางนี้ก็ตัวเซ็ต ตัวเซ็ตตัวเซ็ตอยู่ไหนเออสวย ครั้งค่ะ อะ ทีนั้นผมตายไปแล้ว ไม่นะ เฮ้ย อ่าแป๊บนึงผมบัก โอเคหายบักแล้ว แต่ถ้าตัวต่อไป เดี๋ยวผมสงสัย นี่คืออะไร คืออะไรอ่ะ ไว้ขอลองปุ่มก่อน G R ไม่ X อ๋อ X คือ X คือมันเกิดใหม่ อ๋อ X เหมือนรีเซ็ตตัวเอง ลองนะครับ ตัว F ก็คือการแปลงร่าง โอ้อู้แบบมีอะไรวะเนี่ยมีมีปีกเหรอ ว้าว อุ้ยเอเลนมานี่วูหกสิบเมตร ผมว่าผมถอยกันแล้ว ก็ ก็น่าจะเหมือนเดิมมันเนาะอยู่ไหนวะ มันดูตัวเองไม่ได้เดี๋ยววิ่งก่อนละ วิ่งไม่ได้ด้วยวิ่งดิวิ่งวิ่ง run faster run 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 โอเคโอเค ไททันตัวต่อไป Female Titan อ๋อเอนนี่ใช่ไหม W I P W I P น่าจะแบบยังไม่เสร็จสมบูรณ์มั้ง กด S อู้ ตกใจหมด โอ้ว้าวโอ้โห โอ้โห ดับเบิลยู ไอ พี น่าแปลว่าเหมือนแบบความหมายยังไม่เสร็จอ่ะ เฮ้ย ข้างเดี๋ยวนะ ข้างหนึ่งเป็นสีฟ้าอีกข้างหนึ่งเป็นสีเขียว ก็คืออะไร อ๋อเหมือนจะเป็นแบบร่างคล้ายๆร่างก๊อปหรือเปล่า อู้ ด้านหลังเลย ด้านหลังเลย เอาค้างโอ้ชิดอ่ะผมเหรอ ผมเหรอ โอ้โคตรอ้วนเลยท่านสัตว์ป่าเนี่ย เดินอย่างช้า ตีไม่ได้ด้วยอ๋อผมค้างนี่หว่า แหลกแหลกโอ้ตีได้แล้วมาดิ ว่าแต่ตีเร็วเหมือนกันนะตีเร็วกว่าเอเลนอะ มันค้างบ่อยมาก ที่นี่มันไม่ปลอดภัย มีกำแพงไหม ว่าหน้าจอเหลืองอย่างนี้คนแปลงร่างกันเยอะ อ๋อเป็นท่าก้มก็เหมือนพวก ก็เหมือนเออแท่นตัวอื่นนะเนาะ รอแป๊บนึงรอให้ร่างนี้สลายก่อน โอ้ไม่สลายแล้วโอเคสลายแล้ว ฮะกดไม่ได้ สลายไป สลาย ไม่ มันไม่สลาย สลายโคตรช้าเลย โอเค เอาเป็น ไททันเกาะ transform ไตเนอร์ ฮึบปุ๊บปุ๊บ เอาดิ เอาดิ มาดิ กด G กด N อ๋อ เอ้ย กดอะไรอ่ะ อ๋อ กด N ใช่ไหม กด R N ดู วูเฮ้ย มีเสียงไหม วูมีเสียง มีเสียงเหมือนอะไรเต้นก็ไม่รู้อ่ะ ได้เสียงไหมครับ ผมเปิดเสียงดังสุดแล้วนะ อืมมาโอ้ ต่อยมัน เก็บให้เรียบ กดตัว Z อ๋อ ตัว Z คือคันปุ้งชน ปุ้ง ปุ้งชน ตัว Z อีกรอบโอ้ไม่ได้ ต้องมีครูดาวด้วย กดตัว S ไปเลย วู วูโคตรใหญ่ วู มีเลือดหนึ่งหมื่นเลยเหรอ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ว้าว ตัวแบบใหญ่มากอะ ตัวใหญ่มันเดินช้าใช่ไหมครับ แต่ก้าวแต่ละก้าวมันยาวเหมือนกันนะ อู้ว้าว ใครมาสู้กับผม คือนรกของคุณ โอ้โห ผมซูมอยู่ใกล้ โอ้เห็น เห็นโครงสร้าง ตัว ตัวขาวดำเฉย แปลงร่างกันเยอะเหลือเกิน ซิกคำรามเรียกตัวอะไรมาเนี่ยตะเกีย ว่าสีกะน่าจะคำรามอ่ะ แล้ว แล้วไปปลุกไททันมา เฮ้ยนี่ไงกำแพง มีกำแพงด้วย กดอะไรเตะอ่ะ กดตัว E อ๋อตัว E เดี๋ยวมันง้างได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อามิน อื้อเป็นไง ของอามิน เฮ้ย เฮ้ย โคตรเท่บอกเลย คอโคตรยาวเลยอะ แต่ผมว่ามันต้องตัวผอมกว่านี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมสูงกว่าโบโทใช่ไหม ใช่โอ้ใช่ไหม อ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห เนี่ย นี่ฟังเกิล เฮ้ยล่อนเหรอ เหมือนล่อนเลยอะเหมือนเหมือนจะบินอะ น้องขึ้นต้นไม้สูง ขึ้นต้นไม้สูง ขึ้นต้นไม้สูง ขึ้นต้นไม้สูงมันจะบิน เฮ้ยมีมีคนบินได้กดอะไรอ่ะ G Z โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่น่ากด Z เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผมเฮ้ยบินได้แล้วโอ้โหโคตรเร็วโอ้เดี๋ยวใจเย็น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  เดี๋ยวนะบินขึ้นด้านบนไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเลือกกด Z เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงวะ ว้าวว้าวออกมานอกแบบเลยว้าวว้าว ขอก่อน ขอก่อน เฮ้ยไม่ใช่อ้าว อุ้ยอุ้ย ตกใจหมด ถือว่าผมอยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยว่ะ ทางฟอก็น่าจะมีแค่คนเดียวมั้ง มา อันนี้เป็นท่านเกวียนใช่ไหม เฮ้ยเนี่ยเหมือนส่งของอ่ะ เออของซิกอะของซิกอะใครนะจำชื่อไม่ได้ มีการกัด โอเค งั้นสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย